พี่ทวน มันขืนใจฉันจะพี่
ไอ้พวกพม่า ขืนใจเป็นผมทำไม รันทดหมดท่า มองหน้า ล้านทม ถูกมัน นั้นข่มกดขี่ ความสาวสวยสด หมดราศี สุดจะ หลีกลี่เสียแล้ว ไม่ต้องเสียใจ เลยเธอจ๋า นึกว่าให้หมามันกิน พี่จะเป็นผู้ อยู่คู่ยุพินแต่งงานร่วมกินน้องแก้ว
พี่ทวน
แม่ น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้า แล้ว พี่ก็ขอรักมัน ถึงจะ เหลือเด่นต้องผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยังต้องการ รองรับรสหวาน น้ำตาลก้นแก้ว
พี่ทวน
ไม่ต้องเสียใจ ลั่นทมจ๋า ร่างกายของเจ้า ที่เสียไป นึกซิว่าให้หมามันกิน เจ้าจงกลับไปบ้าน พี่ทวนผู้นี้ จะติดตามคนที่มันขืนใจเจ้า แล้วจะเอาหัวของมัน มาเป็นของขวัญวันแต่งงานของเรา
ไม่นะพี่ทวนไม่นะพี่ทวน
พอ3 โมง เข้ามา คือหลวง ศักดา รักดี มีความศรัทธา หน้าที่ แต่ใจ ของพี่ บกพร่อง น้องแยก ไปอยู่ ภูเวียง จดหมายมีเพียง หนึ่งซอง
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
สุวรรณเทวี มเหสีของพี่เอ๋ย เรื่องราวต่างๆในครั้งอดีตที่ผ่านมา ก็ขอให้มัน ไปตามกาลเวลาของมันเถิด ขอเพียงเจ้ารู้ไว้ ว่านับตั้งแต่เจ้า ได้อภิเษกสมรสด้วยพี่ พี่มีความรัก พี่มีความปรารถนาในตัวเจ้า แม้กระทั่งตอนนี้เราจะมีราชโอรสด้วยกัน เพื่อเป็นสักขีพยานในความรัก ความรักที่พี่มีให้เจ้า ก็ไม่ได้เสื่อมคลายเลยแม้แต่น้อย
หม่อมฉันเชื่อเพคะ ในความรักของเราทั้งสอง แต่ก็ยังหวั่นพระทัยยิ่งนัก หม่อมฉันเกรงว่าเจ้าพี่นรธา จะไม่ยุติแต่เพียงเท่านี้นะสิเพคะเจ้าพี่
เรื่องนั้นก็จริงอยู่ แต่พี่คิดว่า กษัตริย์เยี่ยงนรธาต้องเข้าใจ โดยเฉพาะแล้ว บัดนี้จะเป็นสมบัติของพี่ มีราชโอรสไว้สืบทอดรัตนบัลลังก์วังหลวงในครั้งต่อไป นรธาคงจะยุติสงครามเพียงเท่านี้ หลวงศักดา
พระเจ้าค่ะ
สังเกตอากัปกิริยาของท่าน หน้าตาท่านเศร้าหมอง ราวกับมีเรื่องอะไรที่กำลังครุ่นคิดอยู่ภายในใจเช่นนั้น
กำลังนึกถึงน้องชาย เจ้าหานรงค์ ไม่ทราบข่าวคราว ตั้งแต่แยกไปอยู่ภูเวียงพระเจ้าค่ะ คิดถึงเขา
จริงสินะ หานรงค์ ก็ไม่เคยส่งข่าวคราว นับตั้งแต่เดินทางสู่ภูเวียง
มะปราง
เกิดเรื่องอะไรกันเล่า
ขณะนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ องค์กษัตริย์นรธา แห่งเมืองมนาเร ยกกองทัพมาตีเมืองหน้าด่านแตกแล้วเพคะ
ขอเดชะ แล้วเจ้าหานรงค์สามีของเจ้าล่ะ
ตอนนี้พี่หานรงค์ ออกไปต้านศึกไว้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่รู้จ้า
น้องพี่
ถ้าข้าเดาไม่ผิด การกรีธากองทัพของนรธาในครั้งนี้ ก็คงจะชิงตัวน้องหญิง สุวรรณเทวี ถ้าเช่นนั้นอย่าช้าเลย สั่งเหล่าทหารหารทั้งสี่กองรบให้พร้อม
พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้า แมนสวง พร้อมด้วยสุวรรณเทวี จะออกตัดศึกของนรธาในครั้งนี้เอง เอิงเออเออเออ เอิงเอิง เอย สั่งทหารยกกองทัพ กำกับพล ระดมคน กำลัง สั่งทหาร มันเร ลุกลำหมายโลมลัน คิดแช่งตัวสุวรรณวเทวี
ในพระไทยให้ทอนรธา มาเกิดเหตุปัญหา พามองสี จะติดตาม ราชาสวามี
ไปด้วยกัน
เจ้าสวรรค์เทวี วันพระไทย
แล้วจะลอง วัดดวง หลวงศักดา หานลงน้องข้า ยังแพ้พ่าย เชิญพระองค์ทรงเสด็จ เอ่ยด้วยเร็วไว จะก้าวไกลต่อสู้ พวกหมู่มาร
สุวรรณเทวี รักษาตัวให้ดี ดูแลราชบุตรของเราด้วย
เพคะเจ้าพี่
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงจ้า
ฉันไม่ ชูชาติ
เหมือนเกิด เสียชาติ ต้องตก เป็นทาส ความทุกข์ มันไม่สดใส ไร้ความสุข จึงมี แต่ทุกข์ ใจท้อ เมื่อยากจน มองมนใจ คงไม่มีใคร พบค่า ใครจะเคี่ยวเข็น มองเห็นค่า หมดวาสนา จริงหนอ เมื่อไรพ่อแม่ แลมอง ชีวิตจึงมอง มนไม่ อเนจอนาถ ยากไร เหมือนนั่งรอความตาย มาต่อ หรือโดนคำสาป จากอสูร จึงสิ้นตระกูล เหล่ากอ
นี่ไอ้จเลง วันๆกูเห็นมึงนั่งบนแต่บุญวาสนามึง
โหเพื่อน
ทำไมวะ
เองก็คิดดูบ้างเถอะว่า ข้าน่ะทำงาน
เออ
หนักก็เอาเบาข้าก็สู้
กูเข้าใจ
แต่ก็ไม่รวยสักทีหนึ่ง
เหมือนคำโบราณเขาว่าเลย อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สักวันโอกาสคงมาหาเราเว้ย
แล้วเมื่อไหร่ล่ะเพื่อน
เออ
นับตั้งแต่พ่อแม่ข้าสิ้นไป
เออ
ทรัพย์สมบัติก็ไม่เหลือไว้ให้ มีเพียง กระต๊อบหลังน้อยๆ
อ้าว
เอาไว้ซุกหัวนอน จอบเสียม
เออ
เอาไว้รับจ้าง
อ่ะฮะ
ทำนาทำไร่ แม้แต่ที่ดินกูจะทำกินสักผืนกูยังไม่มีเลยเพื่อน
นั่นแหละมึงเข้าใจไหม สมบัติที่พ่อแม่มึงทิ้งไว้ให้พวกจอบพวกเสียม อนาคตภายภาคหน้า ถ้าเราไม่ขี้เกียจ สักวันเราต้องเป็นเศรษฐีกับเขามั่ง มึงเชื่อกูเถอะ
เอาวะ กูจะเชื่อมึง
เออ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้อย่าช้าเลยเพื่อน
มึงจะไปไหนอีกอะ
อ้าว ก็บ้านของ อะไรอ่ะข้าก็จำชื่อเขาไม่ได้แต่เขารู้ว่าเขาจ้างให้เราเนี่ย
เออ อะ
ไปถางหญ้า
ไปถางหญ้า
เออ
เออถ้าอย่างนั้นกูไปกับมึงด้วยสองคนสองแรง
ได้เพื่อน
จะได้ซื้อข้าวสารกันไป
เกิด มาจน ไม่พ้นช้ำใจ มันยากมันไร
ไปเว้ย
ใครก็ไม่แล เมื่อยามสิ้นพ่อ สิ้นแม่ ชีวิตท้อแท้ จริงๆเอ่ย เอ่ย ลำบากลำบน จะทนลำบากเพราะไม่เอ่ยปากลำบากแค่ไหน เกิดมาชาตินี้ ไม่มีใคร ชีวิตอยากไร ใครจะมามอง ว่าเพื่อนข้าเอ่ย ว่าเพื่อนข้าเอ่ยอย่าเชยอยู่ช้า สองเรานั้น จงรีบไขขา รับจ้างเขานาวันหน้าอาจมี
ไป เดี๋ยวมันจะสาย
สุวรรณเทวี
นรธา
จากไปหลายปี ยังดีเสียด้วย แฟนเก่าก็ยังสวยเหมือนเดิม มองดูของแปลก แรกเริ่ม มีลูกมาเพิ่มอีกด้วย คนที่เสียชื่อขอใช้สิทธิ์ เพราะว่าพี่คิด อยากได้ ของมันไม่เก่า ของเอาไปใช้ บอกกับแก้มใส คนสวย ผิวยังช้ายมันอายเขา เพราะขาดเจ้าสาวสีมันแสบ ถูกคน นินทาเสียจนทั่วแถบ หัวใจ พี่แปรบนอนป่วย
ต้องขอโทษ
สุวรรณ
อย่าโกรธกัน
แมนสวง
สำหรับ สุวรรณเทวี เรื่องราวก็ผ่าน มานานปี ในเมื่อ เรามีเมียสวย ผู้หญิงไม่ไร เท่าใบพุทรา ท่านควรไปหา คู่ครอง อย่ามาแบ่งปัน กันให้มอง หญิงไม่ใช่ของชำรวย
พูดออกมาได้ ไม่อายเด็ก ชอบทำ เรื่องเล็กลุกลาม มาลงมนทินกลิ่นกาม แล้วใคร จะตามมาช่วย ถ้าหากแข่งคืน ไม่คืนเจ้าของ วันนี้
อ้าวไอชีบาย
ต้องลองชิงแชมป์ ไม่มีปัญญาโถมึงอย่ามาแย่ม เดี๋ยวจะเจอของแถมหลายถ้วย
จะขอพิสูจน์ หยุดความซ่า คนอย่างไอ้บา ชีบาย
ทำไม
เฮ้ย ยศก็ไม่เลื่อน เงินเดือนก็ไม่ให้ ไอ้คนชิบหาย ใจห่วย
ปาก
กูไม่เอามือ ซุกกระเป๋า ให้คนอย่างเจ้า เด็ดปีก อย่าทำเจาะแจ๊ะ จุกจิก หยุดปากมึงกระดิก เสียด้วย
คนที่เป็นกลางอย่างเรา ก็อยากให้เขา เลิกรา
สุวรรณ
อย่ามีของ สร้างปัญหา เดี๋ยวก็ จะพา หมดมวย ถ้าหากจะฉีก ออกเชือด จะขอเอาเลือดสังเวย หากไม่ขะขาน ชาลายจะไม่ใช้ไม้ ยอมวย ชาติพ่อคนดัง สร้างอำนาจหากมี โอกาส อำนวย เจ้าพี่
กลับไปกับพี่
ได้โปรดเถอะเพคะ กรีธากองทัพกลับไปเถอะ
แม้สวง
หม่อมฉันไม่มีทางกลับไปหรอกเพคะ
นรธา
ให้สงครามจะยุติ
เรื่องราวในครั้งอดีต เรายอมรับว่าเราผิด แต่ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ สุวรรณเทวีคืออัครมเหสีแห่งข้า มีพยานรักด้วยกันนั่นก็คือราชโอรส ทางที่ดีแล้ว ผู้หญิงไม่ไร้เท่าใบพุทรา ท่านก็น่าจะหาหญิงดีๆมาเป็นอัครมเหสีเทียบที่ทันดา ย้อนรอยถอยทัพ กลับมันนเรเสเถิด
หามัน มา
เจ้าพี่ระวังนะเพคะ
กูรอมึงนานแล้ว
ระวังตัวให้ดี ดูแลราชโอรสเราด้วย
มึงจบแล้ว
อย่านะ อย่านะเนี่ยเจ้าพี่หนีไปแล้วเข้า
แม่สวง เฮ้ย
ป่านนี้ยังหางานไม่ได้หรือวะ
กูว่าไปสักที่หนึ่งเถอะ ถ้าไม่ได้ค่อยกลับบ้าน
เฮ้ ย
ฮะ
มึงว่า มันได้กลิ่นคาวเลือดอะไรแถวๆนี้มั้งไหมวะ
เฮ้ยกูว่าใครต้องยิงหมูตายแน่นอน
เออ เฮ้ย
เฮ้ยแต่กลิ่นนี่ไม่ใช่กลิ่นสัตว์นี่หว่า
เนาะ ทำไมอ่ะ
กูนี่หน่วยพิสูจน์กลิ่นเลย
ถ้างั้นมึงลองหาดูสิ
เฮ้ยมันกลิ่นอะไรตรงไหนวะ มึงลองช่วยดูหน่อยสิ
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงมันเด็กอะ
อุ้ยกูว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอะ
กูว่าต้องเป็นผีเด็กแน่
โธ่ไอ้บ้า ลองหาดูก่อน
เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ย
เฮ้ย
โถพวกคุณ
ยังไม่
สงสัย ได้เสียกัน มีลูกไม่มีปัญญาเลี้ยง เอามาทิ้งไว้ซะละมั้ง
เด็กอะ ยังเล็กอยู่ แล้วก็ยังไม่ตายด้วย
เฮ้ยแล้วโดยเฉพาะ เป็นเด็กผู้ชายด้วย
เออ
มึงเห็นไหมล่ะดอกจำปีแหลมเปียบเชียว
กูเห็นแล้ว แล้วจะเอายังไงอะ
เฮ้ยถ้าขืนแล้วปล่อยเด็กไว้อย่างนี้ เฮ้ยแต่กูว่าอย่าเลยดีกว่า
ทำไมอะ
กูเอาไว้นี่แหละ เฉพาะมึงกับกูสองคน ยังหากินไม่พอจะกินเลย ถ้าขืนเอาเด็กไปเลี้ยงอีกคนหนึ่งอดตายชนะมึง
แต่ถ้าหากแม้นว่าเราทิ้งมันไว้อย่างเงี้ย มันก็จะตายซะเปล่าๆนะเพื่อน
มันก็ต้องบาปอีกแล้วแหละ เอาไงดี
เอาวะ กูจะยอมเลี้ยงไอเด็กคนนี้ไว้สักคนหนึ่งนะ
เลี้ยงเป็นน้องเรา
เออ
ความคิดดีเว้ย โอ้ยแล้วกำลังน่ารักเชียว
สองมือ โอบอุ้ม กุมเด็กอ่อน เกิดใจสะท้อน สะทก แทบอ่อนล้า มองหน้าทารก เมื่อดัง นรก ทำร้าย ไอ้คันจะทิ้ง ไว้ที่นี่ เจ้าของเป็นผี แน่ๆจะเลี้ยงเจ้าไว้ ไม่เชื่อนแช่
ดี
รักแน่วแน่ ไม่นาย เลี้ยงมันไว้นะ
เออ จะได้มีคนดูแลเราตอนแก่ไง
ไอ้หนู ดูดนิ้ว คงหิวนม ดูหรือ มันอม นิ้วแน่น
เออ
จะหาน้ำข้าวให้เจ้าดื่มแทน มันก็ อยากแค้นเททาย
เจ้ายังไงดี
พี่ให้สัญญา จากดวงใจ จะเลี้ยงเจ้าให้ ตลอด รับรองไม่ทอด ไม่ทิ้ง อย่าได้ประวิง หวั่นไหว พี่ชื่อ จะเลง ส่วนเองนี่หรือ
อะไร
พี่จะ ให้ชื่อ เมงราย
โอ้โห ย เมงลาย
น้องกูชื่อเมงราย
เฮ้ยเพราะมากเพื่อน
มอบสุวรรณเทวีกับข้าเดี๋ยวนี้
ไม่มีทาง ในเมื่อสุวรรณเทวี คือพระมารดาของราชโอรสเรา ต่อให้เอาชีวิตของข้าแมนทองเจ้าก็ไม่มีวันได้สุวรรณเทวีกลับคืนไป
นั่นก็คือวันจบของเจ้าแล้ว
ก็เอาสิวะ สุวรรณเทวี
แล้ว นี่ก็พระองค์
สุวรรณ สุวรรณ สุวรรณ